ACC with LSF นะครับ เปิด อ่ะก็จะขึ้นสัญลักษณ์ขึ้นรูปรถมานะครับอมองเห็นนะครับว่ามีรถอยู่ด้านหน้านะครับ มีรถอยู่เลนข้าง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง สวัสดีครับ ผมยศวรรณสิริพลวัฒน์ผู้ฝึกประจำโชว์รูม V Group Honda ครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้งานระบบ ACC with LSF Adaptive Cruise Control with Low-Speed Follow ครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้าที่ความเร็วต่ำระบบนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งในระบบ Honda Sensing เหมือนกันนะครับใช้กล้องหน้ารถนะครับกล้อง Honda Sensing ที่ติดอยู่กระจกวานลมหน้าเนี่ยนะครับสามารถตรวจจับรถยนต์ด้านหน้า ระบบ Adaptive Cruise Control with Low-Speed Follow เนี่ยนะครับก็ จะช่วยทำให้ลดความเมื่อยล้าในการขับขี่นะครับล็อกความเร็วคงที่ได้ สมมุตินะครับว่าเราต้องการจะขับขี่ที่ความเร็ว ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็สามารถเซตไว้ที่ ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เลย หากมีรถยนต์คันข้างหน้านะครับขับความเร็วต่ำกว่านั้นนะครับรถยนต์คันหน้าขับอยู่ แปดสิบ นะครับรถเราก็จะชะลอความเร็วตามรถยนต์คันข้างหน้าได้นะครับเราเซตไว้ที่ร้อยคันหน้าขับ แปดสิบ นะครับเราไปเจอรถคันข้างหน้ารถเราก็จะลดลงมาเหลือ แปดสิบ ตามตามคันข้างหน้านะครับผมและเราสามารถเลือกระยะห่างได้นะครับเลือกได้สี่ระดับ ก็สามารถเลือกระยะห่างได้ว่าเราต้องการจะตามรถยนต์คันหน้าที่ระยะห่างประมาณไหนนะครับก็สามารถปรับได้สี่ระดับ โอเคครับผมแล้วก็ถ้าหากว่ารถยนต์คันข้างหน้านะครับ เปลี่ยนออกนอกเลนไปด้านหน้าโล่งเราก็จะกลับไปที่ความเร็วเดิมที่เราเซตไว้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง และถ้าต้องการจะเพิ่มหรือว่าจะลดนะครับก็สามารถกดบวกหรือลดที่พวงมาลัยได้เลยนะครับผม และนอกจากนั้นนะครับ ยังมีระบบ Low-Speed Follow ด้วยนะครับผมถ้า Adaptive Cruise Control เนี่ยทำงานที่ความเร็ว สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วน Low-Speed Follow นะครับก็จะรับผิดชอบที่ความเร็ว สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงลงมาจนถึงศูนย์กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยจนถึงหยุดนิ่งนะครับ ถ้าหากว่ารถยนต์คันข้างหน้านะครับลดความเร็วนะครับ ต่ำกว่า สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะเป็นหน้าที่ของ Low-Speed Follow นะครับสามารถทำได้จนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ ถ้าหากว่า Low-Speed Follow นะครับรถยนต์คันหน้าหยุดนิ่งปั๊บนะครับหยุดเกินสามวินาทีนะครับรถเราจอดหยุดนิ่งนะครับถ้าเกินสามวินาทีนะครับวิธีการออกก็คือกด resume นะครับหรือแตะคันเร่งเบาๆนะครับก็สามารถออกตัวตามได้นะครับแต่ว่าถ้าคันข้างหน้าหยุดไม่เกินสามวินะครับรถเราก็จะออกตัวตามให้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ with Low-Speed Follow แล้วก็เดี๋ยวผมมีสาธิตการใช้งานให้ดูด้วยนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันครับ อีกหนึ่งระบบนะครับใน Honda Sensing นะครับก็คือระบบ ACC with LSF นะครับระบบควบคุมความเร็วรถยนต์แบบแปรผันนะครับพร้อมขับตามรถยนต์คันหน้าที่ความเร็วต่ำนะครับระบบนี้ก็ ถ้าเป็น Adaptive Cruise Control เนี่ยจะทำงานตั้งแต่ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตร สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับผม ส่วน Low-Speed Follow ที่ขับตามที่ความเร็วต่ำก็จะเป็น ใช้งานได้ตั้งแต่ สามสิบ กิโลเมตรลงมานะครับจนถึง ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนถึงหยุดนิ่งเลยนะครับวิธีการใช้งานนะครับก็ สามารถใช้ปุ่มแป้นนะครับที่ด้านขวาตรงนี้นะครับจะมีสัญลักษณ์นะครับ Cruise Control อยู่นะครับที่เป็นรูปรถแล้วก็เข็มไมล์ตรงนี้นะครับก็จะเป็นล็อกความเร็วคงที่นะครับ ถ้าต้องการใช้งานนะครับก็กดเปิด ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ขึ้นรูปรถมานะครับอันนี้ แล้วก็ขับขี่ไปที่ความเร็วที่ต้องการครับผม สมมุติว่าเราอยากจะ เซตไว้ที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็เหยียบไปให้ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม ก็ขับไปที่ความเร็วที่ต้องการนะครับผม พอถึงร้อยแล้วนะครับผลักปุ่มนี้ลงมานะครับตรงนี้ ผลักลงมาเป็นเซต เขาก็จะล็อกความเร็วให้ครับ แล้วก็ตรวจสอบสภาพแวดล้อมด้านหน้าให้ด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถจับรถยนต์คันข้างหน้าได้นะครับว่ามีรถยนต์อยู่หรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ มองเห็นนะครับว่ามีรถอยู่ด้านหน้านะครับมีรถอยู่เลนข้างโชว์ที่หน้าปัดด้วย นะครับ แล้วก็ อันนี้ผมล็อกความเร็วไว้ที่ เก้าสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คันข้างหน้าขับอยู่ที่ แปดสิบ เขาจะขับตามให้ นะครับอันนี้ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งแล้วนะ อ่านะครับ แล้วก็อ่านี่คันหน้าหลบไปแล้วเราก็กลับไปที่ความเร็วเดิมนะครับที่ เก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกระยะห่างกับรถคันข้างหน้าได้นะครับโดยกดปุ่มนี้ที่พวงมาลัยนะครับสามารถปรับได้สี่ระดับนะครับอันนี้ผมเลือกเป็นห่างที่สุดนะครับก็จะอยู่ไกลหน่อย ถ้ากดลงมานะครับอ่าก็จะอ่าใกล้ลงมาครับ อ่าอันนี้ก็จับได้ว่ารถเปลี่ยนเลนเข้ามานะครับก็จะขับตามให้อ่าสามขีด สองขีดนะครับก็จะใกล้ขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้เหลือหนึ่งขีดนะครับหนึ่งขีดนี่คือระยะที่ใกล้ที่สุดนะครับ ตัวระยะเนี่ยนะครับจะแปรผันกับกับความเร็วด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวข้างหน้าจะมีทำถนนนะครับอันนี้ เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนเลนนะครับแล้วก็อันนี้ถ้าแตะเบรกแบบนี้นะครับเขาก็จะปลด ตัว Adaptive Cruise Control ออกให้นะครับ อัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเราแตะเบรกนะเขาจะยกเลิกให้ชั่วคราวนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะกลับไปที่ความเร็วเดิมนะครับที่เราเซตไว้เมื่อกี้ ผลักก้านนี้ขึ้นมาครับให้เป็นรีซูมนะครับจริงๆตรงนี้เขาจะขึ้น เก้าสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเป็นสีเทาๆนะครับว่า คราวที่แล้วอ่ะเราเซตไว้ที่ เก้าสิบเก้า นะถ้าเราอยากจะกลับไปที่ความเร็วเดิมเราผลักก้านนี้ขึ้น นะครับอ่าเขาจะกลับมานะครับ อ่า ตัวสัญลักษณ์ Adaptive Cruise Control ก็จะขึ้นมาเป็นสีเขียวอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้โอเค ถ้าสมมุติว่าข้างหน้าไม่มีรถนะครับผมเปลี่ยนเลนก่อน อ่า ข้างหน้าไม่มีรถนะครับเราก็สามารถเพิ่มความเร็วได้นะครับโดยกดบวกตรงนี้ อ่า ถ้ากดไปทีละครั้งนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มทีละอ่าหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ว่าถ้าผลักขึ้นค้างไว้นะครับ ก็จะเพิ่มทีละสิบนะครับ อ่าเพิ่มทีละสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมอ่า ตรงนี้สามารถกดเพิ่มได้กดลบได้นะครับ ถ้าอยากจะลดความเร็วที่เราจะเซตก็ กดอ่าก็จะลดลงมาจากหนึ่งร้อยยี่สิบเหลือหนึ่งร้อยสิบนะครับหรือว่าลดลงมาก็เหลือหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ นะครับ อ่าก็สามารถใช้งานได้ง่ายๆเลือกระยะห่างจากรถคันข้างหน้าได้นะครับอันนี้คือ Adaptive Cruise Control แล้วก็ เดี๋ยวถ้าไปในช่วงรถติดมันจะมี Low Speed Follow ด้วยนะครับ Low Speed Follow ก็ จะทำงานที่ความเร็วต่ำก็สามารถขับตามคันข้างหน้าคันข้างหน้านะครับได้ตั้งแต่ สามสิบกิโลเมตรนะครับจนถึงศูนย์กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย แล้วก็ ถ้าเรามาขับขี่ที่ความเร็วต่ำนะครับก็ เดี๋ยวเขาจะ ปรับความเร็วตามคันหน้า เนี่ยก็จะชะลอให้ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่มัน ต่ำกว่าสามสิบมันก็จะเป็น low speed follow เนี่ยเหลือสี่สิบ แล้วก็ค่อยๆมา ก็สามารถ ขับตามคันข้างหน้านะครับได้จนถึงหยุดนิ่ง อ่าเนี้ยยี่สิบเจ็ด อ่ายี่สิบสาม ยี่สิบสองก็จะชะลอตามคันข้างหน้า ถ้าตอนนี้ไม่ได้เป็นระบบ Adaptive Cruise Control ทำงานแล้วตอนนี้จะเป็น Low Speed Follow อ่าเมื่อคันหน้าขับไปเราก็ขับตามครับ สามารถขับตามได้จนถึงหยุดนิ่งนะครับ อ่า โอเคแล้วก็ มันจะมีอยู่ว่าถ้าสมมุติว่าเราหยุดนิ่งนะครับ แล้วภายในสามวิ คันข้างหน้าเคลื่อนที่ออกเลยนะครับรถเราก็จะเคลื่อนที่ออกให้ตามคันข้างหน้าเลย แต่ว่าถ้าหยุดนิ่งเกินสามวินาทีนะครับการที่เราจะเคลื่อนที่ออกนะครับอันนี้เราต้องช่วยนิดนึงนะครับก็คือต้องแตะคันเร่งนิดนึงแตะเบาๆนะครับเขาก็จะกลับมาความเร็วเดิมที่เราล็อกไว้นะครับหรือกดบวกก็ได้นะครับกดรีซูมข้างบนตรงนี้อ่าผลักก้านขึ้นนะครับอ่าก็จะกลับไปที่อ่าการเซตระบบ Adaptive Adaptive Cruise Control ของเราเหมือนเดิมครับผมอ่า โอเคครับผมอันนี้ก็คือ Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow ครับ Honda Sensing เทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะจาก Honda ระบบ Honda Sensing นะครับก็จะมาช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการชนนะครับหรือว่าลดความรุนแรงจากการเกิดอุบัติเหตุนะครับแต่ว่าจะช่วยได้เฉพาะบางสถานการณ์เท่านั้นนะครับผมอ่ะบางสถานการณ์นะครับระบบ Honda Sensing อาจจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับขึ้นอยู่กับสภาพรถยนต์นะครับลักษณะการขับขี่ของผู้ขับขี่เองนะครับสภาพถนนนะครับสภาพอากาศนะครับหรือว่าสภาวะแวดล้อมอื่นๆนะครับก็ฉะนั้นการขับขี่ของผู้ขับขี่นะครับก็ควร ยึดหลักความปลอดภัยเป็นหลักนะครับผู้ขับขี่ต้องควบคุมตัวรถอยู่เสมอนะครับให้ระบบ Honda Sensing นะครับเป็นตัวช่วยแค่นั้นนะครับหลักๆเลยปัจจัยหลักก็ขึ้นอยู่กับผู้ขับขี่เองนะครับผมแล้วก็แนะนำนะครับว่าควรศึกษาการทำงานของระบบ Honda Sensing นะครับให้เข้าใจนะครับอาจจะได้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับผม